สวัสดีครับ สุทธิพงศ์จาก EDA International วันนี้จะเสนอการติดต่อ Ingear OPC Server กับ PLC Omron นะครับ Ingear OPC Server นี่ก็เป็น OPC Server มาตรฐาน OPC DA 3.0 นะครับผม เราจะมาลองติดต่อกับ เราจะมาลองใช้งานนะครับ ตัว OPC สำหรับ Omron ซึ่งสนับสนุนทั้ง Fin Ethernet Fin Serial Host Link นะครับ แล้วก่อนอื่นเราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาอยู่ใน Ingear OPC Server ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ description สำหรับดาวน์โหลดนะครับไว้ในวิดีโอ description นะครับ เลือก Ingear OPC นะครับ Ingear OMRON OPC นะครับ แล้วก็เลือก Ingear OMRON OPC Server เมื่อเปิดตัว OPC Server ขึ้นมาแล้วนะครับให้เลือกตัว New Project ตรงนี้นะครับไอคอน แล้วก็จะเจอหน้าต่าง Quick Start นะครับ คลิกโอเค เพราะตอนนี้จะเป็น wizard ช่วยเราสร้างตัว OPC Configuration ขึ้นมานะครับ คลิกโอเค จากนั้นก็กดปุ่ม Create Driver เลือก Driver ในที่นี้มีอยู่ 3 แบบนะครับ คือ Host Link Fin Ethernet แล้วก็ Fin Serial ถ้าเรามี Ethernet Module นะครับของ OMRON PLC รุ่น C S CJ CV อะไรเงี้ยนะครับ เราเลือก Fin Ethernet Driver นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Add ทีนี้เราเลือกว่า IP address ของเราเนี่ยนะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสมมติถ้ามันมีอยู่หลายการ์ด ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่เป็น Ethernet หรือว่าการ์ดที่เป็น Wi-Fi ที่เป็น Wireless นะครับ เราเลือกจาก drop down ได้ จะโชว์ IP address ของเครื่องเรา ถ้าเราเลือกว่าเราจะใช้การ์ดตัวไหนนะครับ เช่นในนี้ผมใช้การ์ดตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น local Ethernet นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม config นะครับ เขาก็จะเลือกใส่ Node ID ให้กับเรานะครับ จากนั้นเราคลิกโอเคออกไป แล้วก็คลิกโอเคนี่เป็นการสร้างตัว driver ขึ้นมานะครับ ทีนี้เรายังไม่ได้ระบุเลยว่าเราจะติดต่อกับ device อะไร เพราะนั้นเราต้อง create device โดยคลิกที่ create device ตรงนี้ ตั้งชื่อ device เช่นเป็น PLC 1 นะครับ แล้วก็เลือก driver ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คือเราสร้าง Fin Ethernet ไว้ ก็จะมีเฉพาะ Fin Ethernet ให้เรานะครับ นี่รุ่นที่เราใช้มีรุ่น CS CV CJ CM CQ นะครับ ถ้าเราเป็น CJ เราเลือกตรงนี้นะครับ จากนั้น IP address ของ PLC เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่ม use default node ID นะครับ Node ID ก็จะกลายเป็น IP ตัวสุดท้ายของ PLC ไป ถ้าต่างจากนี้นะครับ ไปดูใน PLC ตามภาพตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า คอมพิวเตอร์ของเรา IP นี้นะครับ 192.11.168.120 นะครับ ตัว IP ตัวแล้วก็ IP ของ PLC นะครับ ลงท้ายด้วย 63 ตัว IP ตัวสุดท้ายของ PLC เนี่ยนะครับ จะเป็น Node ID ของ PLC ซึ่งเป็นค่า default Node ID นะครับ ถ้าต่างจากนี้เราต้องเข้าไปดูในตัว PLC ด้วยโปรแกรมเช่น Omron CX1 เป็นต้นนะครับ CX Programmer เวลาเราดูในโปรแกรมของ PLC นะครับ เราจะเห็น IP address ของ PLC ตัวสุดท้ายเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น Node ID ของ PLC นะครับ ซึ่งถ้า PLC บางตัวเนี่ยมี dip switch อยู่อย่างเช่นของตัวนี้นะครับผมก็จะมี dip switch rotary switch นะครับสำหรับเลือก เพราะนั้นต้องเลือกให้ตรงกันนะครับ ระหว่างในโปรแกรมของ PLC กับ rotary switch นะครับ แล้วค่อยเอามาใส่ตรงนี้นะครับ Node ID จากนั้นก็คลิกโอเค สุดท้ายนะครับเราจะสร้าง subgroup หรือ จะสร้าง OPC item เลยก็ได้ในที่นี้ผมไม่สร้าง subgroup แล้วก็ skip นะครับ this step ไป จากนั้นก็เลือก สร้าง OPC item กดที่ปุ่ม OPC item ตัวนี้นะครับ เพื่อสร้าง OPC tag ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อ tag วิธีการตั้งชื่อ tag หรือว่า address ที่จะใช้ได้นะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม help เข้าไปดูนะครับ จากนั้นก็เลือกตรง Omron PLC นะครับ Register Address เราก็จะเจอ Register Address ที่เราใช้ได้ก็คือถ้าท่านใดมี ประสบการณ์ที่เขียน PLC Omron อยู่แล้วนะครับ ก็จะ คุ้นเคยนะครับกับพวกนี้ก็คือใช้แบบเดียวกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DM IR CIO อะไรพวกนี้นะครับ รวมทั้ง timer counter อะไรพวกนี้ใช้ได้นะครับ แล้วทีนี้ ผมจะใช้เป็น DM ก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้เราตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เช่นเป็น V1 นะครับ item name นะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ ส่วน address เนี่ยต้องตั้งให้ตรงกับที่ อยู่ในคู่มือ เช่น DM 100 นะครับ เป็น boolean เป็น word เป็น integer อะไรเลือกให้ตรงกับ type ของ PLC นะครับ ทีนี้เราสามารถทำ scaling ได้ด้วย ถ้าเราใส่เครื่องหมายถูกตรง enable เราสามารถ setting เข้าไป รับเข้ามาเท่าไหร่ อยากจะให้ส่งออกเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็คือหาร100นั่นเองนะครับ ถ้ารับเข้ามา max 1,000 ออกไปเป็น 10 นั่นก็คือหาร100นะครับ เป็น linear หรือว่าเป็น square root หรือปกติทั่วไปก็เป็น linear นะครับ ในที่นี้ผมไม่ enable นะครับ จากนั้นเราต้องการ simulate สัญญาณด้วยหรือไม่ อันนี้คือ เลือกไว้ก่อนนะครับ ส่วนการจะ enable ว่าจะให้เป็น simulate หรือว่าไม่ simulate เนี่ย ก็ ไปเซตอีกทีหนึ่งนะครับ เวลา simulate จะให้ simulate เป็น ramp หรือ random หรือว่า read write จากโปรแกรม SCADA เป็นต้นนะครับ ในที่นี้ผมให้เป็น random นะครับ ถ้า เข้าสู่โหมด simulate เมื่อไหร่ให้เป็น random นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค เอาละ skip ขั้นตอนการ test อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง OPC tag นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการสร้าง OPC tag ขึ้นมาอีกนะครับ เราก็ สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ โดยการคลิกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ create new OPC item tag ตรงนี้ เป็น v2 address เป็น dm 101 เป็นแบบ integer โอเค เท่านี้เองนะครับ ทีนี้เราลองแตกกิ่ง PLC ตรงนี้จะเจอ attribute นะครับ จะเจอ attribute ต่างๆ ซึ่งสามารถ read write ค่าได้นะครับ ในที่นี้ simulate data เนี่ย ตอนนี้ ยังไม่ได้ simulate นะครับ เอาละ อันนี้ดู property ไม่ได้ เวลาเราต้องการ test นะครับ ให้เลือกที่ view แล้วก็เลือก monitor test debug นะครับ ก็จะเจอ value ตรงนี้ ตอนนี้ติดต่อไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังติดต่อ ตัว ค่าใน PLC ไม่ได้นะครับในอันเป็น uncertain แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็น bad quality นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะ simulate สัญญาณนะครับ ให้ คลิกขวาตรง simulate ตรงนี้นะครับ ในกิ่ง attribute นะครับ คลิกขวาตรง simulate แล้วเลือก write value เปลี่ยนจาก 0 ให้เป็น 1 แล้วกดปุ่ม write value ก็จะกลายจาก off เป็น on นะครับ แล้วลอง monitor ค่าดู เห็นไหมครับ ค่าจะเป็น random นะทีนี้เราลองเอา SCADA ไปดู ใน Genesis 32 เราเอา process point มาลิงก์กับตัว OPC server นะครับ ในแท็บ OPC DA ตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอ sim นะครับ quest.ig ig ย่อมาจาก Ingear นะครับ om ย่อมาจาก Omron OPC จุด1นะครับ ก็เจอ PLC 1 ก็จะเป็นชื่อของ device ของเรานะครับ ก็จะเจอ v1 กับ v2 ผมเลือก v1 เอามาดู นะครับ ก็จะได้ค่าตรงกับที่โชว์ในนี้นะครับ ค่ามันจะไล่กันนิดหนึ่งนะครับ เพราะจังหวะมันไม่ตรงกัน เอาละสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ